โปะเข้ามา
สายโลก สายโลกนะ เชี่ยหก
อีอ้วนลบ เอาไว้หัวนอนเลย เอาไว้ใกล้ๆตัว ถุงขยะมียัง
มีแล้วนี่ไง
ตัง
อะไร
1,000อ่ะ
อะไร ใครบอก1,000
ก็แม่บอก
ละเมอหรือเปล่า
มั่วละฉันไม่ได้บอกเลย
แม่บอก
มั่วไหมมั่วไป
ใครบอกพูดคิดดี
แม่กับป้าดาว
โอ้ร้อนจังเลย โอ้ ร้อนแบบนี้ตาย
ร้อนมาก
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้บีแล้ว1,000
ใครบอก
ยังรออยู่
ละเมอหรือเปล่า
ไม่ เหลือบัว
อีปีไม่มั่ว น้ำใสไม่มั่ว พี่ปีไม่ได้ระเบอ ถูกแล้วพี่ปีไม่ได้ละเมอน้ำใสตอบถูกไหม
อืม อะไรอ่ะ
เท่าไหร่100,000 100,000เยอะไหม100,000อ่ะ
เอาไหมแผนหนึ่งเอาไหม
ตั้งเยอะ
เอา
ตั้งเยอะ
ใครจะให้น้องอ่ะ ใครจะให้พี่อ่ะ
น้ำใสให้เอง
น้องใส่จะเอาตังค์ที่ไหนให้พี่อ่ะ
ทำไม มีตังในกระเป๋าตรงนี้
ไม่ใช่เป็นที่ว่ามีกี่บาท
พี่บีเสร็จยัง มันใส่เป็นคนถ่ายเอง
ไม่
โอเค
อย่าจับอย่าจับ
ไม่ อย่า
กำลังถ่ายอยู่อย่าจับ
ตามหาย
มันใส่
อย่าจับอันนั้นสิอย่าจับกล้องสิ
โอเคมันใส่ไม่
นี่แบบมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ได้ถ่าย มันใส่ไม่ได้จับกล้อง
ไม่เป็นไรพี่บีเดี๋ยวเสียงไปตัดต่อเอา
เดี๋ยวให้แม่ตัดให้
มองไปเชียร์ดาว เมื่อต้องมองฉันจะกิน นมมา ทุ่งมาฉันนะมีโลกินมา ไม่คือ อีตลอด มองจะชี พี่บีคอยนะหนังสือพี่บีจะเต็มไปด้วยสีสวยงาม
ไม่ห้ามระบาย
ให้มันระบายไปเถอะโอ้มันจะได้ไม่กวนหนูไง
ใส่เอาอะไรเซเว่นไหม เอ๊ะพี่บีไม่เอาไงไม่เป็นไรลูกปล่อยน้องเอ้ยอย่าจามชามจุ่มอย่าโดนหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ไปเอาอันนั้นหันหน้ามาทางนี้ไปเอากล่องสีมา
เฮ้ย
ไปเอากล่องสีมา
แม่อย่าสนับสนุน
มันไม่เป็นอะไรลูกมันก็ระบายสีมันก็สวยดีมันก็ยังอ่านได้เหมือนเดิม
ไม่เอาแต่บีไม่อยากระบายอ่ะ
แค่ระบายตัวการ์ตูนเองไม่ได้ระบายตัวหนังสือ
ไม่ก็ยังไม่
อย่าปิดกั้นจินตนาการน้องลูกไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอางั้นแม่ต้องลุกออกด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ดีครับ
ทำไมอ่ะ
น้ำใส่มันระบายสีอย่างนี้ลูกมา
แม่เราไปที่ไหนอ่ะ
เจ้าหญิงนะ ไหนวะไปไหนวะเจ้าหญิงเนี่ย
แม่อยู่นี่อยู่นี่
นี่เหรอ
ใช่
พี่โดนเจ้าหญิงไปไหนหมด
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอันนึงอยู่วะ
อยู่ร้านเอ้ยระบายอันนี้ก็ได้นี่เอ้ยเอาแล้ว
เราไปอันนี้ก็ได้ นี่สวยดี
เออสวยดีเอาระบายเลยค่ะ ระบายสีโอลาฟเลยค่ะนี่นะคะโอลาฟอันนี้เอลซ่านะคะโอลาฟไม่ต้องลงสีอะไรว้าว
โอ้
โอลาฟอะ
ใช่
ในปากอะจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
เอาเหรอ
อ๋อ นี่ไงตังที่โต้งอยู่นี่
อันนี้โอลาฟฟ้าเหลืองยังไม่ได้
มองไม่เห็น
แปรงฟันเลยอ่ะ
ฮะ
อืมไม่แปรงฟันเลย
ใครไม่ได้แปรงฟันอ่ะ โอลาฟเหรอ
ใช่
สกปรกอย่างนั้นเชียวเหรอ
โอลาฟไม่ได้แปรงฟันเหรอ
ฮะโอลาฟสกปรกเยี่ยงนั้นเลยเหรอ
ใช่ แม่ต้องใส่ระบายสี เสร็จแล้วโอลาฟอ่ะ เสร็จแล้วโอลาฟอันเนี้ย ใส่ต้องระบายเอลซ่าก่อน
ระบายอะไร ใส่ระบายอะไรก่อน
ที่แม่ อืม
เอาไว้เซ็นด้วยเงินไหม
แม่ใส่เจ้าเกม
เกมอะไร
จะเป็น เนี่ยจะเป็นเกมนะ
เกมอะไรเนี่ยเกมอะไร
เกี่ยวอะไร
เกมชื่อเอลซ่า
หืม
Let it go, let it go.
ยาสระผมก็ไม่มีลืมซื้อยาสระผมทุกวันเลย
ข้างบนไง
รอไอ้ข้างล่างที่เอาไปเช่นยาสระผมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โดบอะ ได้นะ
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
สระทีเดียวแหละสระเลยแบบล้างล้างล้าง เมื่อคืนก็อาบไปแล้ว โอ้ยถ้ามานั่งห้องแอร์เย็นๆก็ขี้เกียจอาบน้ำมาร้อนแล้วอาบเลย
มาถึงแล้วเข้าห้องน้ำเลย เดี๋ยวขี้เกียจ
แม่คะ แม่เอาสี24ให้หนูหน่อย
ไหนอะ
มี
ในถุงอ่ะอยู่ในถุงอ่ะ
มี 24 ไหม
เห็นไหน
ตรงนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
มันมีสองถุงอะสีอ่ะ
นี่เหรอ
ส้มน่ะอยู่ในถุง ถุง
อันนี้แหละอันนี้แหละมันบอกมันจะเอาอันนี้
ไม่ใช่ สมุดระบายสีมันอ่ะ ในถุงเอลซ่าอ่ะที่หูสีม่วงอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยนี่ไง
นี่สีน้ำเงินนะ
น้องข้างหลังน้องมีสติกเกอร์ด้วยนะ เนี่ยตรงขาน้องอ่ะ เนี่ย นั่นแหละ
บีเอาอะไรเซเว่นไหมครับ
อืมอืม
ฮะ เอาไหม
เบอร์ปี้ไหมเอาอะไรไหม
เอา
เอาอะไร
เอา
ทำใส่ละ
แต่เฮอร์ปี้ไหมคะ
ค่ะ
เผื่อแก้วเล็กนะ
โอเคค่ะ
ไม่รู้เอาอะไร
เอาเนสวิต้าแบบกล่องอ่ะ พร้อมดื่มอ่ะมีไหม แล้วก็
นมกล่องเหรอ
แต่เป็นเนสวิต้านะ แล้วก็ไอ้นั่นอ่ะไอ้น้ำเก๊กฮวยอ่ะแค่นี้ขอสองอย่าง ขนมอะไรกันไหมอ่ะลูก